นะคะทำดีได้ดีค่ะ ไม่เชื่อในลัทธิอื่นค่ะ กุ้งเชื่อแต่ทำดีเราได้ดีค่ะ แล้วก็การทำความดีไม่ต้องไปพึ่งพาใครค่ะ เราทำความดีด้วยตัวของเราเอง สิ่งที่เราได้รับจากการทำดีคือความสบายใจ แค่นั้นเอง ชีวิตก็มีแค่นั้นเอง นะคะ ไม่ว่าจะหลักสูตรไหนเขาสอนให้คุณทำดีไม่ได้หรอก นะคะ จะหลักสูตรน้องไนท์หรือน้องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ไม่มีค่ะ หลักสูตรการทำความดีนะคะ การทำความดีเกิดขึ้นได้จากตัวของคุณเอง การที่จะเกิดทำสิ่งดีได้ คุณต้องคิดดีก่อน คุณต้องคิดดีก่อนค่ะ ถ้าคุณคิดดียังไม่ได้ คุณทำความดีไม่ได้ค่ะ ความดีนะคะ ถ้าไปสอบนะมอรามเนาะ ถามว่าความดีในความคิดของคุณน่ะ